ชมาตเลานื้อน้องเนื้อจีรีลาพู่นะเน่ยตุเลานะจรีลาพุ่นจากเก้ขอน้องนี่ขอโฮเจลนะเ่เจเนอจลาพุ่จากเกลเลยเนื้อกูชิกาเชียให้เตียย่อวีดัชีนะเ่เอ็นห้อยลพุ่นจากเกย่างน้องนะเนี่ยวีดัชขตียปกติมากุยังปล่อยเจ้อปอนเดตาเลพุ่ซื้อจาเตีอองเดลยังอองชีสังปัวซื้อตาชีที่นอเจ อ๋อทุกปั้เตตาเจตุเราอาปูจะแกนะยยงาเลียวปัเตเจปั้ปูนนะเน่กูชิโตาปอดัวเที่ยวเทียนงคือเป้านาะเจถอเก็บป้านะเนี่ยี่ป้าชนแต่ตัวเคตาขอน้อยอวันทิ่เรล้าลูกออหลินตู้นะวันทิ่เ์ลูกอ๋อหินตู้เยอะเตียน่นงือเป้าเจชนแต่ตัวเคก ເຈົ້າກໍຕ້ອງເຂັນຊື້ເນາະອັດຕະປານແຕ່ແຕ່ຈະດູລາວຫັ້ນປົວເນາະຊິເປົ້າໄດ້ຢູ່ເກີນເຮັດດັດຊິນະຍັງຖືກເປົ້າຈະປາຈັງເທຂນ